สี่สิบ บาท หมูล้นชาม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็ก วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอร่อยๆค่ะ ที่สูงเนินนะคะ พิกัดความอร่อยของร้านนี้นะคะ อยู่หน้าเซเว่นสูงเนิน อยู่ระหว่างตลาดเช้าและก็ตลาดเย็นสูงเนินนะคะ นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอร่อยๆแล้วก็มีโจ๊กหมูอร่อยๆไว้คอยบริการด้วยนะคะ ข้าวมันไก่นะคะ น้ำจิ้มเขาก็รสเด็ดเนาะสำหรับร้านนี้นะคะ ขายมายาวนานนะคะ กว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นแม่นะคะ จนถึงตอนนี้รุ่นลูกแล้วนะคะ ก็ขายกันมายาวนานจริงๆค่ะ การันตีความอร่อยนะคะ สี่สิบ บาทนะคะ ผักฟรีนะคะ ผักที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้ก็คือหยิบเองได้เลยค่ะ ผักฟรีน้ำฟรีนะคะ ผักเขาก็จะมีถั่วงอก ผักสลัด ใบโหระพา พริกจิ้มกะปินะคะ
แล้วก็หมี่ขาวลูกชิ้นอย่างเดียวค่ะปรุงอย่างเดียวไม่ต้องปรุง
น้ำก็ฟรีค่ะสุดยอดมากๆนะคะ กับราคาสี่สิบบาท
แล้วก็หมี่ขาวทุกอย่างแล้วก็บะหมี่
ทั้งเส้นทั้งหมูเต็มชามค่ะ
ค่ะน้ำตกเหมือนกันไหมคะ
อร่อยจริงๆค่ะ การันตีความอร่อยด้วยการกินมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ป้าเล็กกินมายาวนานจริงๆค่ะ สำหรับร้านนี้เนาะ ร้านนี้ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ใครหิวก็แวะมาได้นะคะ หน้าเซเว่นสูงเนินค่ะ ใครที่ไม่เคยมากินนะคะ ลองแวะมาชิมฝีมือของเขานะคะ ก๋วยเตี๋ยวหอมๆอร่อยๆ หน้าเซเว่นสูงเนินค่ะ
บัวมาบัว เอียงก็ แล้วก็บะหมี่พี่นางอันนี้หมูอย่างเดียวใส่หมู เกาเหลาถุงนึง เห็นหน้าพ่อกับแม่มันกินข้าวไม่ได้
ราคาถูกให้เยอะ รสชาติเข้มข้น อร่อยถูกใจ แนะนำเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ สี่สิบ บาท ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหน้าเซเว่นสูงเนินค่ะ